อ่าสวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมหายไปนานเบยนะครับผม วันนี้ก็ครับจะมา cast เกม Huntsman The Orphanage นะครับผมเป็นเกมแนวสยองขวัญอีกเกมหนึ่งนะครับผมก็บอกว่าน่ากลัวมากๆเลยนะครับผม ก็ไปเจอเข้าโดยบังเอิญนะครับ ก็เลยลองอ่ะลองเอามาเล่นดูละกันนะครับผมเผื่อคุณผู้ชมคนไหนสนใจก็นำไปเล่นหรือ cast ต่อได้เลยนะครับ อ่าโอเคครับผมลุยเลยนะครับ เออเออมันมันจุดอะไรวะเนี่ย <laughs> โอเคนะครับ รอสักแป๊บหนึ่งละกันนะครับผม นะครับ เอ้ย ไม่ได้ cast นานเลย เออไม่ได้ cast นานอาจจะพูดติดติดขัดขัดบ้างนะครับผม ปกติก็ติดติดขัดอุ้ย โอ้ น่ากลัวจุงเบยนะครับผม Oh no Oh the fucking shit อ่ามีปัญหาเกี่ยวกับเกมนิดหน่อยนะครับ อาจจะกระตุกบ้างนะครับผม นะครับอาจจะตั้งค่าแป๊บหนึ่งตั้งค่าได้ไหม ไม่ได้ด้วยนะครับผม เอแป๊บหนึ่งนะครับผม อะไรล่ะเนี่ยแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง
Call me cynical if you must, but I never blindly believed the fables and fairy stories that
อ่าแป๊บ นึงนะเดี๋ยวตั้งค่าแป๊บนึงนะครับผมดูเหมือนจะมีปัญหานะครับ
seem to lap up.
โอเคครับ กลับมากันต่อนะครับผมก็ ก็หวังว่าน่าจะดีขึ้นนะครับ โอเค คิดถึงคุณผู้ชมมากเลยนะผมไม่ได้แคสนานเลยนะครับ แหมเกมนี้มันเกมเกี่ยวกับอะไรวะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมก็ลองมาเล่นดูนะครับ หุย เฮ้ยน่ากลัวจุงเบยอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวเข้าตู้ก่อนนะผมแปลงร่างเป็นซูเปอร์แมนนะครับ ไม่ใช่นะครับผม เออมึงผลเชี่ย วาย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  โอ้โหบรรยากาศแบบน่ากลัวมากเลยไม่อยากออกจากตู้เลยนะครับผม อุ้ย อุ้ยน่ากลัวจุงเบยอะครับผม แหมบรรยากาศก็สดใสเหลือเกินนะครับผม ผมไปชนนะครับเนี่ย จริงๆ อ้าวทางตันเราจะไปยังไงล่ะครับเนี่ย เอ๊ะกลับไปทางนู้นหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวไปตรงนู้นก่อนนะครับ แหมเงียบได้ใจจริงๆเลยนะครับอุ้ยอุ้ย ผมจะนั่งทำเชี่ยนักหนาเนี่ยฮะโธ่ ผมกลัวนะครับเนี่ย อ้าวไม่มีทางด้วยโอ้ยรอใต้รอใต้นี้เปล่า เออช่วยเร็วหน่อยได้ไหมครับผม โอ้ย ลอยไม่ได้โอ้ยทำไงล่ะครับเนี่ย อุ้ยทางนี้หรือเปล่าทางนี้หรือเปล่า โทรมาเราก็รับนะครับ เอ้า อะไรล่ะครับเนี่ยโธ่ ตายเถอะพี่ชายบรรยากาศน่ากลัวจริงๆอ่ะ พี่ชายอยู่ไหนคะพี่ชาย เฮ้ย ตอนนี้เรา มาอยู่ตรงน้ำพุแล้วนะครับพี่ป๋องพี่ป๋องจะสั่งให้ผมทำอะไรต่อนะครับ เออคุณน้องนะคุณน้องช่วยไปสำรวจแถวๆบริเวณนี้ด้วยนะครับผม โอ้ไปกันแล้วนะครับผมทรงสมองนะครับ อ่าอย่าไปคิดมากนะครับผมที่บ่นอย่างนี้แหละครับมันแค่นานก็ ปกติก็เป็นอย่างนี้แหละครับผม
Please help me.
อุ้ยเหี้ย
Help me find my ribbons.
อุ้ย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  ผมกลัวโอ้โหอะไรวะเนี่ย มาว่าไม่ต้องมาถามสุขภาพสักคำเลยนะครับผม ไฟฉายก็ไม่มีด้วย โทรศัพท์นี่ก็โอ้โหสุดยอดจริงครับผม อุ้ยอุ้ย โธ่ ผีผมไม่กลัวผมกลัวอีผู้หญิงในโทรศัพท์เนี่ยนะครับผม โอ้ย ตกใจกว่าผีอีกนะครับ เอ้า ไล่ไปทางไหนล่ะครับเนี่ย เดินไม่ได้ป่าอุ้ยอุ้ยแมวแมวอุ้ยผมกลัวแมวอะ ไปทางเดิมแล้วกันนะครับ หรือเปล่าวะ แผนที่ก็ไม่มีอัจจิบหายโธ่ ถนนบนต้นไม้ใหญ่นะครับผม ออกเดินทางอีกครั้งเปิดหัวใจอีกครั้งเอา เอาเฮ้ยทางไหนแล้วครับเนี่ย โห แล้วมันจะไปทางไหนล่ะครับผม แหมเรากลับมาที่น้ำพุที่เดิมแล้วนะครับ แล้วเราจะไปทางไหนต่อล่ะครับผม ทางนี้ก็ได้ไหมเนี่ย ลองดูก่อนได้ไหมครับผม อ่าติดนะครับผม คงต้องทางโน้นละมั้งครับทางเดิมนะครับผม เอ้ยกลัวจุงเบยอ่ะ เฮ้ยทางนี้หรือเปล่านะ อ่าเข้ามาแล้วอู ป้านี่แบบอื้อหือสุดยอดครับผม จริงๆอ่ะ อย่าบอกนะมันอย่าเข้าไปอ่ะ ไม่นะครับผม แน่ โอ้โห ได้ใจมากครับผมบรรยากาศ อุ้ย โอ้โห สุดยอดครับผม อือหือ อะไรวะเนี่ย อย่ามาทำอย่างนี้สิครับผมหล่อนะครับเนี่ย ใครมาแฟบแถวนี้นะ โธ่ แฟบไม่ถูกเวลาเลยนะครับผม อุ้ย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  ตกใจอะครับผมอุ้ยอุ้ยอุ้ย ไอ้เหี้ยไอ้เด็ก เด็กโอ้โหโธ่ มันเล่นไม่รู้เวลาเลยนะครับผม เดี๋ยวปะอือหือเดี๋ยวปะ ทุบได้นี่เลยนะครับ ตกใจโอ้นี่นี่ก็เขียนจัง ให้ยุ่งเบยนะครับผม แหมนี่ห้องอะไรครับเนี่ย อุ้ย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  อุ้ย มันจัดสรรพื้นที่ยังไงวะโหแม่งกว้างชิบหายเลยนะครับ เออผมขอเข้าไปอยู่ข้างในดีกว่านะครับผม มันดูแบบอบอุ่นกว่ากันเยอะเลยนะครับจริงๆ อุ้ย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  เจ้าคุณเอ้ย ถ้ามันจะมืดขนาดนี้นะครับจริงๆ ชืบห้องนอนละใครครับเนี่ย เอเอ อุ้ย ชืบ นี่มึงไม่กลัวเลยใช่ไหมครับเนี่ย โหถ้าผมคนเล่นถ้าผมเป็นตัวละครในเกมนะครับเนี่ยโหผมไม่อยู่แล้วครับผม น่ากลัวจริงๆนะครับ อ้าวห้องนอนใครล่ะครับเนี่ย โหคุณผู้ชมมันแบบน่ากลัว แล้วประตูแม่งเปิดได้ทุกห้องอะไม่รู้เปิดเข้าไปจะเจอที่อะไรก็ไม่รู้อะจริงๆน่ากลัวชิบหายอะครับผม อุ้ย เอ้ยเอ้ยกูกูเปิดประตูครับผมไม่ได้ปิดนะครับ มันไม่เจออะไรเลยนะครับเนี่ย โอ้โห บ้านมึงล้ำมากปัดประตูแล้วประตูเขาเด้งเข้ามา เนี่ยดูนะครับดูนะครับดู เนี่ยปัดประตูแล้วประตูไม่เข้ามา โอ้โห ล้ำมาก Beyond Tomorrow จริงๆนะครับ ล้ำเวอร์อะจริงๆ เนี่ยเห็นไหมโอ้ระบบ touch screen ซะด้วย เนี่ย touch ปุ๊บเปิดปั๊บเลยนะครับผม แหมล้ำจริงๆ มีอะไรให้โดไหมครับ ไม่มีนะครับผม อ้าว เอากูขยับไม่ได้ ชิบหาย อ้าวผมขยับไม่ได้อะ โอ้ อะไรเนี่ย โอ้ได้แล้วครับผม โอ้เมื่อกี้ตกใจหมดเลยนะครับนึกว่าใครเดินมานะครับผมที่แท้ก็เก้าอี้นี่เองนะครับ มันไม่มีอะไรเลยนะครับเนี่ย โอเคไม่สำรวจแล้วผมเดินไปตามทางดีกว่า ไปเจออะไรที่มันแบบ extreme บ้างนะครับผม โอเคครับ พี่ป๋องเดี๋ยวไปต่อชั้นสองนะครับผม อุ้ย อุ้ย อุ้ย
I must look pretty for you.
โถ อีกแล้วโถเอ้ย
Help, help me find my ribbon.
อุ้ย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 ผมไม่ได้กลัวผมกลัวโทรศัพท์เนี่ย แม่งโตชิบหายเลยนะครับผม อุ้ย เฮ้ยหวัดดีเฮ้ยเอ็ดเวิร์ดเฮ้ยหวัดดีเอ็ดเวิร์ดเฮ้ยสบายดีเปล่าเฮ้ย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 อยู่เฮ้ย ทำหน้าสตีนอับพ่อมึงเหรอฮะ โอ้โธ่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยเอ็ดเวิร์ดเอ็ดเวิร์ดเขาขู่นะครับผม ชื่อ แบบโอ้โห อันนี้ใครล่ะครับเนี่ย
I've been gasping for air since.
นอส นะครับผม เฮ้ยนอสเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอยู่เฮ้ย อุ้ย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  ถ้าจะมืดขนาดนี้นะครับผม อุ้ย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  อุ้ยเหี้ย โอ้มึงตายอีสัตว์เอ้ยอุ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 ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยโหยแบบ
John, John here
จอนพ่อมึงอีสัตว์เอ้ย
is is <laughs>
อุ้ยพ่อมึงนายอีสัตว์
They mock me,
จอนพ่อมึงอี สัตว์เอ้ย
idiot mute, mute, but mute, but John, John hears.
จอนพ่อมึงอีสัตว์เอ้ยกูไม่อยู่แล้วโตอะไรก็ไม่รู้นะครับมันเรียกจอนจอนนะครับผมแม่ตกใจเลยนะครับปะโถขวัญผวานะครับเนี่ยเกมเนี้ยจริงๆปะโถเอ้ยอุ้ยพื้นที่โล่งอีกแล้วอุ้ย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 เหี้ยตกใจโอ้ยอุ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 ้ยมึงไม่มีที่ไปให้โผล่แล้วหรือยังไงโอ้ยอุ้ยอะไรล่ะครับเนี่ยอุ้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 ยโอ้โหถ้ามึงจะขนาดนี้นะครับผมโอ้โหอุ้ย
John, John.
อุ้ย
For eight years. Eight years I, Tolvin Thackeray, was under the employ of Grimhaven's Board of Trustees.
โอ้ย
I fulfilled the prescribed duties of woodwork teacher to the boys during the day
ขวัญผวาล่ะครับเนี่ย
and was dormitory master at night. I kept them in check, too. Lord knows it took all of my strength and more. For they were ill-mannered good-for-nothings with little more than an ounce of common sense amongst the lot of them.
เออ เออโอ้ยโอ้ย
I'm not a religious man,
เจออะไรไหมครับ เนี่ยอุ้ยผมว่าผม
and I didn't subscribe to the placards matron insisted on hanging in my workroom.
ออกดีกว่า นะ ไม่ไหวแล้วจริงๆโอ้
I'm a man of science and reason, placing my faith in what I see and know to be true.
อื ม
Had I been permitted, the motto I would have hung on the door would have read, "Keep working, you unloved bastard brats."
เอาเฮ้ย เมื่อกี้กูมาทางไหนแล้ว อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย
Oh, they had their own pecking order, much like the barnyard fowl.
อุ้ย
The bigger lads kept the younger ones in check and saved me the trouble of delivering many a clout around the ear hole.
โอ้ มึง ตาย โต ขยัน โผล่จังเลย
There was one, Rupert, a loner. Quick he was, handled the chisel as if he'd been born to it. I found it odd, for he took no note of my instruction, but turned out work that would make a grown man proud.
โอ้โห โอเคครับ เราออกมาสู่ ออกมาจาก ออกสู่อิสรภาพนะครับ
A strange lad,
ผม น่ากลัวจุงเบยอะครับ
with a gaze like cold gray steel and a brutal manner toward the
อย่าบอกว่าออกไม่
A step
other boys,
ได้
beyond your
but clever.
นะครับเนี่ย
torchlight gaze lie hedgerows set
Oh, yes,
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
in puzzle maze.
too clever.
Twixt these rows twelve headstones lay,
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
Reach them all to save the day.
Mind you, he suited my purposes well enough.
But patience.
Coffins.
First, seek out a key if you're to set the
Coffins and limbs.
อุ้ย
lost
Turn them out like
อุ้ย
ones free.
clockwork we did.
This key to mysteries yet unseen
Mostly arms, but some legs too, though only the most skillful
unlocks the gate
โอ้
ones could work. The curves, you see.
on Halloween.
ฮาโลวีนโอ้โห ช่วงนี้เลยนะครับผม
So on October
ยังไงก็ Happy Halloween ทุก
Trustees were well
thirty-first,
คนด้วยนะครับ
satisfied with the boost to the coffers this industry promoted.
bring Keysha gate, the spell's undone.
The blessed orphans of Grimhaven assisting the poor unfortunates of war and pestilence, offering a skillfully honed wooden replica of what had once
There are souls to save and work to do, but now the huntsman's hunting you.
อุ้ยอุ้ย
been flesh and bone. Gents could choose to wear a glove on a wooden hand so as not to offend delicate eyes in mixed company.
อื ม
<laughs> A waste of time to pretend that what ain't there is. <sighs> But there was always demand, and it paid well enough,
อุ้ย
though not as well as coffin.
บ่นเลยนะครับเนี่ยผมกลัวเนี่ย
Turn them out fast and cheap, boys.
อุ้ยอุ้ย
Oh, yes, sir. And now that's where there was real money to be made, for after all, everyone has a need. <laughs>
โอ้ผม ขำไม่ออกเลยเนี่ย
Oh, when I laid into the young lads and threatened to throttle them with my wrath and that of the lords, which was nothing in comparison, we could turn out six on a good day.
เอ้ย ตายเดี๋ยวพระเจ้าโอ้โห ทางตันอีก
Six coffins. Easy to build, construct, no curves, which is why I charged the younger ones with the task.
คือมึงบ่นอะไรล่ะครับเนี่ ย
After all, the occupiers had not been known to complain if the sanding was a mite rough,
โอ้ย
or if the occasional nailhead poked their arse. <laughs> I had an arrangement with Rupert, whose task it was to take the goods by way of horse and cart to our agent in town. From there they were sold on. There was a tidy sum for both he and I to be discreetly deducted from each transaction, and we both profited well enough,
อือหือ มันไม่ เจออะไรเลยอ่ะ
thanks to Rupert's excellent negotiating skills. Matron and the board were none the wiser and content enough with their profits. Oh, Matron, a handsome woman for whom I carried a secretive spark of desire.
เฮ้ยเราเจอบันไดลองขึ้นไปดูนะครับ
Many nights I dreamt of warming my roughened hands on that comely form, for I was cold at Grimhaven, body and soul. I longed for a woman's touch, but suffered alone,
เฮ้ย
aggravated by orphan brats crafting aids for the afflicted and doghouses for the dead.
ไม่มีไรโด เลยครับผม
Huh. The other valued staff under Grimhaven's employ, a wanton collection of misfits and imbeciles in whom I had little interest. The pastor, an English drunkard. The cook, a foreign whore. And old Crode, the caretaker, with an accent so thick a man could barely understand a word he said. But when one did make sense of his ranting, it was invariably about God and the devil.
อุ้ยอุ้ย
Always the bloody devil.
มันไม่เจอเลยเลยนะครับเนี่ย อุ้ย อุ้ย
On the morning when we discovered the children were missing, old Crode was ranting on like a man possessed, though I believed not a
ไอ้เหี้ย โอ้โห กูกูหยิบของมึงมานี่มึงโกรธกูไหมเนี่ย
What fools some men think We are. This was no supernatural occurrence, no otherworldly mischief with blame laid at the devil's cloven feet.
โอ้โห แม่ง สุด ยอดอะครับผม
It was men committing murder on a wicked scale, plain and simple.
อุ้ยเก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อน
I'll wager the pastor had a hand in the proceedings too,
แหม ไม่เก็บไว้ให้เดี๋ยวน้องเขา โกรธนะครับ
for there were whispers that he had previously been intimately acquainted with vile deeds. By my reckoning, Crode's mind was turned by the guilt of it all, and sure as eggs, if you were to now turn the sod of that wretched maze, I'll wager there be the bones of those taken beneath every hedgerow
อุ้ย เมื่อกี้ออก มาประตูยังเปิด นี่ว่ะ ปิดได้ไงล่ะครับเนี่ย
or the orchard. There, there.
โอ้โหถ้าประตูมันจะล้ำขนาดนี้นะ
Mark. The cook, too, an accomplice without a doubt, for why else would she be confined to a lunatic asylum? Guilty? Guilty as dogs, the lot. The devil? Bah!
อือฮึ
There was nothing out of the ordinary at Grimhaven.
อืม
It was a wretched institution for bastards, foundlings, and the unloved and unwanted, children from whose toil others profited, and handsomely.
For e'er since the day I was born.
Now what's unusual in that? It's the way of the world. I had only one curious moment in the eight years I walked the halls, and that was coincidentally the eve upon which the children disappeared.
อื ม
The air was strangely still and humid, with sleep proving difficult.
เปิดอะไรเลยไม่ได้เลยเหรอครับผม
I was making a last check of the boys' dormitory before retiring to my bed when, from the woodwork room, I heard what can only be described as a faint ticking.
ได้ ตุ๊กตามาทำไงต่อล่ะครับเนี่ย เอาไว้ให้เด็กเหรอ เฮ้ย อืมอือ ฮึ
Suspecting that a restless boy or two were up to mischief, I opened the door and held my lamp high to illuminate the room and the culprits.
เฮ้ย
No one was about,
กดดัน มากจริงๆ
but every
เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้ เมื่อกี้อะไรใต้เตียงใต้เตียง
wooden limb suspended to dry from the ceiling was swinging, as if a giant hand had set them all askew.
หืม อู้ยมันมาอีกแล้ว อู้ย
It gave me a start, I admit, but on reflection, sound reason suggested that perchance a solitary gust of wind had shattered the stillness by way of the stairs, for the windows were firmly closed,
อุ้ยอุ้ย โอ้โห โอ้ โหมึงล้ำมากของอยู่ใต้เตียงมึง หยิบเอาตรงนี้
or a night creature, a rodent or a bat, had been trapped inside the room and sought escape, thereby disturbing the prosthetics.
โอ้ยอด
I stood watching until all became still. It was odd, for so strong was my sense of being observed that I dropped to my knees and shone my lantern across the floor, lest a guilty boy be hiding under a workbench. Stuff and nonsense! No one was there. I retired to my room and slept soundly. Soundly enough.
เฮ้ยนี่มันอะไรล่ะครับเนี่ย
In the morning, the children were gone,
ไปไหนต่อล่ะครับ
vanished. Their crumpled beds cold and empty, though obviously occupied earlier in the night. I
ใต้เตียงมีอะไรไหม
stumbled from room to room, searching, seeking, trying to comprehend, then knelt at my workbench, not in prayer,
โอ้โหดูท่าจะหลบใต้เตียงไม่ได้ด้วยนะครับ
but in contemplation, for this was surely a mystery.
มานี่รู้เรื่องเลยอ่ะ
Twelve children missing. No cries, no clues, nothing.
โอ้โหเฮียจอนี้อีกแล้วไอ้สัส
John John's mind is
Workroom full of empty coffins.
mind is sharp.
มึงอือหือ เอ้ย มึงเลยไอ้จอนโอ้โห สุดยอดอะน้องจอนแม่ง ทุกเวลาจริงๆ อืมถามถึงน้องจอนตลอดเลยนะครับ โอ้ย คือ ผมไม่รู้ไงว่ามันให้ทำอะไรต่ออะ มางี้ผมก็ตันอะจริงๆ อืม ผมไม่รู้ว่าอย่างเช่นอาหารของเจอไม่รู้ต้องไว้ไว้ตรงไหนหรืออะไรไง มันเลยแบบ
Born, according to
อือหือ ไม่รู้ว่าทำไงต่ออะ ตันเบยอะครับผมเฮ้ยเมื่อกี้อะไรสีแดงแป๊บนึงนะ ส่องแป๊บ ไฟฉายก็สว่างมากครับผม ผมไปชนนะเนี่ย จ้าจ้าดาดา จ้าจ้าจ้าดาดาอู้จ้าจ้าดาดา ก็ใจมันทนง่าย เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผมเดินแบบอืมไร้จุดหมายอุ้ยอุ้ยอุ้ย อีสัตว์เอ้ย โอ้โหเหมือนมันมืดลงอ่ะ โอ้โห เสียงอะไรล่ะครับเนี่ย นี่ทำไมนี่มันขยับล่ะครับ อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไอ้เหี้ยตัวอะไรเนี่ย
Oh no!
อุ้ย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  อุ้ยตัวอะไรเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่เอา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 ซาร่าไม่เอาไม่เอา ไม่เอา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 อย่านะ ไม่เอานะพี่ชายไม่เอาอย่าตามหนูมาไม่เอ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 าหนูไม่เอาไม่เอาอย่าตามหนูมานะ กูไปแล้ว เฮ้ยอย่าตามหนูมาเลย ออกไปสูดบริการบริสุทธิ์ข้างนอกก่อนนะตัวเองเขาไปก่อนแล้ว เฮ้ย กูไปก่อนนะอย่าตามกูมานะไม่เอานะ อย่าตามกูมานะ ไม่เอา โอ้เห็นไหมเมื่อกี้ เต็มเต็มเลยอ่ะ โอ้ย โอ้ ผมไม่รู้ทำไม ทำยังไงดีเนี่ยโอ้โหเต็มเต็มเลย นับไปก่อนเดี๋ยวแม่งรู้ เฮ้ย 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 เอาไงขึ้นไปดูไหมอ่ะ โอ้ย เอาไงเดี๋ยวโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย ตุ๊กตาเหรอ เฮ้ย น่ารักจังเฮ้ย โอ้ยผมรู้ทำไงเนี่ย โหแม่งอยู่ข้างบนน่ะ ทำไงดีวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยทำไงดีเนี่ย เอาไงเสี่ยงดวงไหม โอเคครับผมแสดงว่าเขาอาจจะมาเป็นมิตรก็ได้นะครับผม งั้นเราไปหาเขากันนะครับผมเฮ้ยเรามีตุ๊กตาไว้เขาด้วยอ่ะเป็นไง ไม่ต้องกลัวหรอกเนอะ เรามีตุ๊กตาไว้เขาบอกว่าเฮ้ยตัวนี้น่ารักดีนะเอามาให้นายเล่นด้วย เฮ้ยเรามีตุ๊กตามาให้ เฮ้ยไม่ต้องกลัวเฮ้ย เราใจดีสู้เสือนะครับผม เรามีตุ๊กตามาให้ โถ ไม่ต้องกลัวจริงๆนะ เรามีตุ๊กตามาให้ แล้วมันไปไหนแล้วล่ะ แล้วเออมันไปไหนล่ะเอาเราตุ๊กตามาให้นะเนี่ย Somebody hey day ก็ใจมันทนง่าย เฮ้ยเฮ้ย